สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิวหรือดูรถแมคโครโคมัสุนะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาได้นะครับจะประมาณสองวันนะครับ นี่ครับ สภาพ สภาพสีเดิมนะครับ สีเดิมๆเลยใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ เนี่ย เฟรมคันนี้ผมบอกเลยครับ สวยมากครับ เฟรมสวย โซ่ ช่วงล่างเต็มนะครับ มี sprocket นี่ที่แหลมนิดนึง แต่ได้อยู่ครับฤดูกาลหนึ่ง โซ่ช่วงล่างดูดูเฟรมนะครับ เฟรม เฟรมไม่ผุไม่ก่อนนะครับ เนี่ย เฟรมสวยนะครับคันนี้ล้อนำใหม่นะครับ ล้อนำใหม่ ช่วงล่างเต็มนะครับ ไม่มีแตกล้อเริ่มไม่มีแตกนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ โซ่สวย สภาพคันนี้สวย เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับนี่ครับ เฟรมสวยนะครับ เนี่ย สีเดิมเฟรมยังยังอยู่อยู่เลยเนี่ย สีเดิมเฟรมอะฮะสวยมากครับ ใบแท็กหัวน็อตยังไม่โผล่นะครับ ใบแท็กหนาๆเลย หัวน็อตยังไม่โผล่นี่ครับ ใครชอบโคมัสุผมแนะนำเลยครับคันนี้ มาใหม่สวยมาก เนี่ยครับ แคทก็เข้ามาแล้วนะครับ แคท ดี ทู กองใหญ่ ใครหาอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยครับ หรือว่าโกเบรุ่นหกนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยครับ หัวน็อตไม่โผล่นะครับเนี่ย หัวน็อตไม่โผล่เนี่ยหนาๆเลยไปแท็กดีเนี่ยตัวนี้ช่วงล่างเต็มนะครับดูอะฟิล์มไม่ได้ทำสีแล้วครับรอนำใหม่ครับรอเลอร์ไม่มีแตก เดี๋ยวพามาดูปั๊มนะครับ ปั๊มสวยมากเออเออนี่ครับ ปั๊มไม่มีเยิ้มนะครับ ปั๊มตัวนี้ แนะนำเลยครับครับ ใครหาไว้ใช้งานอยู่ใครชอบโคมัสุนะครับ ติดต่อมาได้เลย สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน เนี่ย ไม่ต้องทำสีแล้วครับ แบบนี้แหละ สวย บูมอาร์ไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ เนี่ย ไม่มีรอยร้าวรอยแตก ปุงกี ปุงกีสวยอยู่ครับ เหลือ มีแค่ น่าจะสลักปุงกีน่าน่าจะต้องทำหน่อย เดี๋ยวต้อง ต้องทำสลักปุงกีหน่อยครับ ซีลกระบอกก็ไม่มีไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ซีลกระบอก มาดูเฟรมนะครับ สวยคันนี้ครับเฟรมสวย พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนี่ครับซีเรียน อันไหนซีเรียน ครับ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน นะครับ โอ้โห เอวสวิง สวยมากครับไม่มีเยิ้มเลย นี่ครับ สะอาดมากเลยแพร control ดูครับ ให้ดูเลยนะครับ ถูกใจคันไหนก็ โทรสอบถามได้เลยนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่า เป๊ะครับ เนี่ยครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ ข้างบนหัวเก๋ง เดี๋ยวรอเสียมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวการทำงานให้ดูนะครับ นี่ครับ เครื่องสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู ชั่วโมงหมื่นกว่าชั่วโมงครับ คันนี้น่าจะเป็นประมาณ หมื่นหนึ่งพันชั่วโมง เนี่ย ใครสนใจนะครับคันนี้ผมแนะนำเลย สวยจริง ภายในครับ ดูภายใน สะอาดสวยนะครับมีเบาะขาดนิดนึง นี่ครับ ภายในล้างแล้ว มีเบาะขาดนิดนึง เดิมๆนะครับเนี่ย อุปกรณ์ครบนะครับเดิมๆเลย เนี่ยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามชั่วโมงนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามชั่วโมง สภาพ แอร์เย็นนะครับล้างเรียบร้อย ล้างเติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยนะครับ โอ้คันนี้สวยจริง ยอมเลย สองร้อยรุ่นแปดก็มีให้เลือกหลายคันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู ว่า ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอ ฟ้าเปิดไฟฟ้า ไม่มีไอนะ เครื่องดีนะ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ พอมีให้เลือกอยู่นะครับ Mark Ten ก็ขายไปแล้วนะครับ Mark Ten สองร้อยรุ่นแปดยังเหลือหนึ่งคัน สอง สามสี่ สี่คันนะครับ สองร้อยรุ่นแปดยังเหลือสี่คัน ไปหาไว้ใช้งานอยู่ นะครับยังพอมีให้เลือกอยู่นะครับ ใครสนใจคันไหนก็โทรสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรศูนย์หกสองสามสามแปดแปดหกแปดครับ คันนี้ราคาเปิดไว้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้ครับ ดาวแสนห้าก็ได้ครับจัดไฟแนนซ์หนึ่งล้านบาทได้ครับ จัดไฟแนนซ์หนึ่งล้านบาทดาวแสนห้าก็ได้ครับ คันนี้ ใครหาไว้ใช้งานนะ ใครชอบโคมาสุก็โทรสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวการทำงานเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ย เฟรมดูเฟรม สวยครับ ใครชอบรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้เลยครับ มีเลือกอยู่ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับเสี่ยนายแมคโครซิ่งเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ